เต็ม 10
เต็ม 10เต็มสิบให้เท่าไหร่ใช่ไหมครับ
ให้เท่าไหร่ ใช่ครับ
จะบอกว่า9 ถึง 10เดี๋ยวมันจะเวอร์ไปใช่ไหม
อู้ เฮ้ย คอสะพานแล้ว โอเคครับ วันนี้เรามาทำรีวิวสำหรับโช้ครถตู้รุ่นใหม่ล่าสุด ตัวที่ปรับปรุงทั้งน้ำหนัก ทั้งจุดอ่อนตัวบูทเหล็กนะครับพี่ ปรับปรุงมาใหม่ทั้งหมดอยู่ในรถคันนี้แล้วครับพี่ เป็นรถตู้ Hiace กับลูกค้าผู้ใช้จริง เช่นเคยครับผม พี่ขับรถตู้ก็ค่อนข้างบ่อยใช่ไหมพี่
อยู่ ทุกวันครับ
ขับทุกวันใช่ไหมฮะธรรมดาแบบว่าขับไปไหนมาไหนครับพี่
กรุงเทพเพชร ทั่วประเทศ
อ๋อไปไปมามาประมาณสัก100 กิโลถึง 200 กิโลต่อวัน
ใช่ครับ 300 กิโลครับ
300เลยเหรอพี่ เอาเป็นว่ารถตู้คันนี้ สัมผัส feel ได้แน่นอน ใช้แบบว่าเป็นรถตู้โดยสารทั่วไป ขับวันละประมาณ 300 กิโล เดี๋ยวมาดู feel กันดีกว่าว่าไอ้โช้คตาต้ารุ่นใหม่สำหรับรถตู้ Hiace Commuter เนี่ย feel เป็นไงบ้าง เดี๋ยวเราจะ test กันก็มีทางตรง อยู่หรือเปล่า มีขูดซุ้มล้อหรือเปล่าเวลาที่โดดคอสะพาน มีในคลิปนี้ทุกอันเลยนะครับ ตอนนี้ใช้ความเร็วประมาณสัก 60 ถึง 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับพี่ รู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึกไม่โคลงครับก็ซับดีนะครับก็ยังไม่ถึงว่ากระด้างจนเกินไป
ครับ
รู้สึกโอเคอยู่ครับ
โอเค คือต้องอธิบายอย่างนี้ก่อนพี่ ไอตัวโช้คแกน 20 มิลรุ่นใหม่ของ Hiace Commuter เนี่ยครับ มันมีการปรับจูนความหนืดที่อาจจะแปลกๆสักหน่อย คือปรับจูนขากดมาครับ ให้มันหนืดมากกว่ารุ่นเก่า สัมผัสแรกอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันจะแข็งหรือเปล่าวะ
ใช่
แต่นี่แหละคือโช้ค ที่ใส่อยู่ในรถตู้คันนี้เลย ก็เบื้องต้นสำหรับความเร็ว 80 กับถนนคอนกรีตตะเข็บถนนขึ้นมาไหม แทบไม่ขึ้นพี่ แล้วก็ไม่ได้แข็งกระด้างจนเกินไป เดี๋ยวลองดูกับ ตัวสะพาน ตัว คอสะพานใหญ่ๆกันบ้างดีกว่าว่า feeling จะเป็นยังไงบ้าง แบบตามความเป็นจริงเลย พี่ๆทุกท่านกำลังดูอยู่นะตอนนี้ ถ้าพี่ซื้อไปก็ได้สเปคแบบนี้แหละ ดังนั้นก็ไม่มี fake กัน คอสะพานแล้ว เป็นไงบ้างพี่
โอเคครับไม่กระเทือนมากถ้าปกติมันจะถ้ามันกระแทกเยอะมันก็จะ สะเทือนเข้ารถอย่างที่ว่าเลยนะมันแน่นขึ้นแล้วก็รู้สึกมันไม่โคลงเคลง
เอาบทสรุปเลยดีกว่า เดี๋ยวพี่ก็กลับรถแล้ว แล้วสำหรับโช้คตัวนี้ถ้าเต็ม 10 พี่ให้เท่าไหร่ครับ เต็ม 10 ให้เท่าไหร่
เต็มสิบเต็มสิบให้เท่าไหร่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
จะบอกว่า9 ถึง 10เดี๋ยวมันจะเวอร์ไปใช่ไหม
อู้ เฮ้ย
ก็
ตอนแรกคาดหวังนะพูดตามตรงนะพี่คาดหวังอยู่ที่ประมาณสัก7ก็โอเคแล้วแต่ว่าพี่ให้9นี่ผมเกินความคาดหมายไปเยอะ
ให้ อ๋อ เออ อ่าผมก็ให้นั่นแหละครับคงอยู่ประมาณ8-9หรือไม่แต่ว่าเต็มก็คงไม่ได้เดี๋ยวมันจะเวอร์ไปใช่ครับ
ใช่ใช่ใช่มันจะเวอร์ไปหน่อยพี่เดี๋ยวคนทางบ้านจะไม่เชื่อว่าไม่มีเตรียมกันแล้วก็โช้คหนึ่งคู่ก็ราคา
ใช่ครับ <laughs>
2,000-3,000 บาทเท่านั้นเอง
ใช้แค่ปีเดียวก็พอแล้วครับ
เนาะพี่เนาะ
ใช่
แค่ปีเดียวก็คุ้มแล้ว
อืมถ้าวิ่งรถบ่อยๆนะครับแต่ว่าถ้าไม่ค่อยวิ่งก็น่าจะอยู่ได้มากกว่านั้น
confirm ไหมพี่
confirm ครับ
สุดยอดครับ ขอสรุปแล้วกันนะพี่สำหรับรถตู้ Hiace Commuter อยากได้โช้คแกน 20 มิลที่หนึบแน่นนุ่มหน่อยๆต้องโช้ค Tata แกน 20 มิลรุ่นใหม่ตัวนี้เลยนะครับถ้าดูแล้วสนใจสามารถติดต่อสั่งซื้อผ่านทาง Facebook Shopee Lazada TikTok หรือตัวแทนจำหน่ายได้เลยนะครับเจอกันครับผม